อรหันตสูตรที่หนึ่ง รู้ความเกิดดับของอินทรีย์ห้าเป็นพระอรหันต์ ดูกรภิกษุทั้งหลาย อินทรีย์ห้าประการนี้ห้าประการเป็นไฉนคือ สัทธินทรีย์หนึ่งวิริยินทรีย์หนึ่งสตินทรีย์หนึ่งสมาธินทรีย์หนึ่งปัญญินทรีย์หนึ่งเมื่อใดแล ภิกษุรู้ชัดซึ่งความเกิด ความดับ คุณ โทษ และอุบายเครื่องสลัดออก แห่งอินทรีย์ห้าประการนี้ตามความเป็นจริงแล้ว เป็นผู้หลุดพ้นเพราะไม่ถือมั่น เมื่อนั้นเราเรียกภิกษุนั้นว่า เป็นพระอรหันต์ขีณาสพ อยู่จบพรหมจรรย์ ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ปลงภาระลงแล้ว บรรลุประโยชน์ของตนแล้ว สิ้นสังโยชน์ที่จะนำไปสู่ภพแล้ว หลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ จบสูตรที่สี่